ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเริ่มต้นหัดพูดเยอรมัน แต่คุณไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ไม่อยากเรียนแกรมมาไม่อยากเรียนไวยากรณ์ อยากพูดได้เป็นเร็วสื่อสารได้เลยเบื้องต้นในชีวิตประจำวัน คอร์สออนไลน์คอร์สนี้แก้ปัญหาให้คุณได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ครูออนออนกัญญา เจ้าของช่อง YouTube German with Onya แล้วก็เจ้าของเพจ Facebook German with Onya นะคะ แชร์และแบ่งปันความรู้ภาษาเยอรมันให้กับทุกคนทั่วไปที่สนใจ ครูออนเจอคำถามบ่อยค่ะ ว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นหัดพูดภาษาเยอรมัน แต่ไม่อยากมานั่งเรียนไวยากรณ์แกรมมานะคะ อยากพูดได้เลย จะเริ่มต้นตรงไหนดี และบางคนก็ไม่มีความรู้ภาษาเยอรมันมาก่อนเลยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของคอร์สนี้นะคะ ภาษาเยอรมันพื้นฐานแบบรวบรัดฉบับคนหัดพูดนั่นเอง ครูออนตั้งใจทำคอร์สนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อใครคอร์สนี้เหมาะกับนะคะหนึ่งคนที่อยากจะเริ่มต้นหัดพูดภาษาเยอรมันนะคะ โดยไม่อยากมานั่งเรียนไวยากรณ์ไม่อยากมานั่งเรียนแกรมมาอยากพูดสื่อสารได้เลยได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ คอร์สนี้เหมาะกับคุณค่ะ และ สอง เหมาะกับใครอีก เหมาะกับคนที่นะคะไม่จำเป็นต้องมีความรู้ภาษาเยอรมันใดๆมาก่อนเลยนะคะ ความรู้ภาษาเยอรมันเป็นศูนย์นะคะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ อ่านภาษาเยอรมันไม่ออก ก็ไม่เป็นไรค่ะ ในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะคะ มีคำอ่านพร้อมคำอธิบายภาษาไทยให้เสร็จสรรพนะคะ คอร์สนี้ก็เหมาะกับคุณค่ะ และเหมาะกับใครอีก เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ที่สนใจอยากจะเริ่มหัดพูด ภาษาเยอรมัน อยากจะสื่อสารภาษาเยอรมันเบื้องต้นในชีวิตประจำวันได้ในชีวิตจริงๆได้นะคะ คอร์สนี้ก็เหมาะกับคุณด้วยค่ะ เนื้อหานะคะที่อยู่ในคอร์สนี้นะคะ เป็นนะคะเน้นเรียกว่าเน้นประโยคพูดนะคะ ที่ควรรวบรวมมานะคะ จากชีวิตจริงชีวิตประจำวัน ในสถานการณ์ต่างๆนะคะ ที่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตนะคะในในเยอรมันนะคะ เรียกว่าเป็นประโยคพื้นฐานทั่วไปที่เรียกว่าทุกคนจะต้องรู้นะคะ แล้วก็จะต้องพูดได้นะคะ แล้วก็เป็นประโยคพูดจริงๆที่ได้ใช้งานกันจริงๆในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ได้รับนะคะเมื่อจบคอร์สนี้คือพูดได้ใช้เป็นนะคะ และก็ไม่กลัวการพูดภาษาเยอรมันอีกต่อไปนะคะ พิเศษกว่านั้นคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ที่สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาอยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะคะ จัดการตารางเวลาการเรียนของคุณได้เอง และจะเรียนทบทวนซ้ำกี่รอบก็ได้คอร์สดีๆและคุ้มสุดคุ้มแบบนี้นะคะ ไม่รีบลงทะเบียนไม่ได้แล้วค่ะ เรามาเริ่มหัดพูดเยอรมันนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยดีกว่าค่ะ แล้วไปเจอกันในคอร์สค่ะ Bis bald.